ทุกๆเย็นของวันเปิดภาคเรียน หลังจากเลิกเรียนแล้ว ความมีชีวิตชีวาก็ได้โลดแล่นขึ้นอีกครั้ง ณบริเวณชานกุฏิไม้สักเก่าแก่ของวัดขนอน เด็กชายต่างวัยกว่า 20 คนในชุดโจงกระเบนแดง ไม่สวมเสื้อกำลังขะมักเขม้นอยู่กับการฝึกซ้อมลีลาท่าทางต่างๆ ของการเชิดหนังใหญ่ โดยมีครูผู้ฝึกซ้อมคอยดูแลอย่างใกล้ชิด ท่าทางในการฝึกซ้อมหนังใหญ่นั้น ประกอบไปด้วยท่าทางที่แตกต่างกันไป ตามลักษณะของตัวหนังที่เชิด แต่เด็กๆทุกคนจะต้องฝึกหัดการตบเข่า อันเป็นท่าเบื้องต้นที่จะช่วยฝึกประสาทการรับรู้ การสร้างความคุ้นเคยกับจังหวะดนตรี การช้องสะเอว เป็นการฝึกให้รู้จักวิธียักเยื้องลำตัว ลำคอ ยักไหล่ และใบหน้าให้คล่องแคล่ว ผลทำให้ร่างกายช่วงบนเคลื่อนไหวได้อย่างอ่อนไหวดังปรารถนา ส่วนร่างกายช่วงล่างจำเป็นต้องฝึกเต้นเสา เสริมกำลังผู้ฝึกซ้อมให้อยู่ตัว เมื่อแสดงจริงจะได้ไม่เหน็ดเหนื่อยมากนัก อีกทั้งเป็นการฝึกให้นักเรียน รู้จักกระทืบฝ่าเท้าทุกส่วนลงกับพื้น และลงน้ำหนักเท่ากัน ท่าฉีกขานี้จะช่วยให้ผู้ฝึกใช้ลำขาได้อย่างคล่องแคล่ว ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญสำหรับการเชิดตัวหนังซึ่งมีน้ำหนักมากเช่นหนังใหญ่ จากท่าเบื้องต้นหลักๆ เหล่านี้ จึงเป็นการเข้าสู่ท่าที่พลิกแพลง ซึ่งจะมีความวิจิตรพิสดารมากขึ้น ทั้งในท่าเต้นและท่าเชิดตัว เป็นการหัดเชิดตัวหนัง โดยใช้ไม้ที่ดัดเป็นโค้ง และมีช่วงปลายไม้สำหรับ เด็กๆ จะได้รับการฝึกหัดลีลาท่าทางต่างๆ ในการเชิดหนังแต่ละตัว แตกต่างกันไปตามบทที่ได้รับมอบหมาย และนี่คือศิลปะการแสดงมหรสพชั้นสูงที่ประกอบไปด้วยวิจิตรศิลป์ นาฏศิลป์ วาทศิลป์ และคีตศิลป์ ผสมผสานจนกลายเป็นศิลปะการแสดงหนังใหญ่ มหรสพหนังใหญ่นี้ ไทยเราได้มาจากชาติไหนไม่มีหลักฐานปรากฏชัดแน่นอน หากอนุมานจากเรื่องรามเกียรติ์อันเป็นเรื่องที่นิยมนำมาเล่นหนังใหญ่แล้ว อาจกล่าวได้ว่า คงมีต้นกำเนิดมาจากอินเดีย และแพร่เข้ามายังสุวรรณภูมิ โดยผ่านทางอาณาจักรศรีวิชัยขึ้นมาตามแหลมมาลายูการเริ่มเล่นหนังใหญ่ตั้งแต่ปีพ.ศ.ใด นอกจากหลักฐานทางประวัติศาสตร์ไทยในสมัยรัชกาลสมเด็จพระนารายณ์มหาราช ตอนหนึ่งในวรรณคดีสมุดโคตรคำฉันท์ของพระมหาราชครูมีความว่า พระให้กล่าวกาพย์นิพนธ์จำนองโดยกลประการเพลงยศพระ ให้สลักสแบกภาพอัญชระ เป็นบัตรบูรณะนเรนทรราชบรรหาร ให้ทวยนักคนผู้ชายกลเล่นโดยการยะเป็นบำเทิงธรณี คำว่าสแบกเป็นคำภาษาเขมรแปลว่าหนัง จึงอาจสันนิษฐานได้ว่าการเล่นหนังใหญ่ในไทยคงเริ่มหรือมีในสมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราชแล้ว ซึ่งในเวลาต่อมาก็ได้สืบทอดความนิยมมาถึงสมัยกรุงศรีอยุธยาและสมัยรัตนโกสินทร์ตามลำดับ ปัจจุบันพบว่ายังพอมีหนังใหญ่เหลือให้คนรุ่นใหม่ได้เห็นและศึกษาอยู่บ้าง หนังครบชุด และมีผู้เล่นที่สืบทอดวิชาการเชิดบทฆ่าเจรจาไว้ คือหนังใหญ่วัดขนอน ตำบลสร้อยฟ้า อำเภอโพธาราม จังหวัดราชบุรี วัดขนอนตั้งอยู่ริมแม่น้ำแม่กลอง มีเนื้อที่ 20 ไร่ อยู่ห่างจากตัวอำเภอประมาณ 2 กิโลเมตร ที่วัดแห่งนี้เป็นที่เก็บรวบรวมหนังใหญ่ที่สร้างขึ้นในช่วงระหว่างปีพุทธศักราช 2411 ถึง 2485 ตรงกับสมัยรัชกาลที่ 5 พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว
หนังใหญ่วัดขนอนนี้สร้างโดยท่านพระครูศรัทธาสุนทรหรือที่ชาวบ้านเรียกกันว่าหลวงปู่กล่อมในสมัยนั้นหนังใหญ่วัดขนอนนี้เป็นหนังใหญ่คณะราษฎรนะครับที่เกิดขึ้นปัจจุบันนี้หนังใหญ่วัดขนอนเนี่ยมีอายุถึง 120 ปี ในสมัยหนึ่งที่พระเดชพระคุณท่านพระครูศรัทธาสุนทรหรือว่าหลวงปู่กล่อมเนี่ยท่านได้เป็นเจ้าวาดนั้น มีชาวบ้านมีจิตศรัทธาได้นำหนังใหญ่มาถวายท่านประมาณ 20 ตัวนะครับซึ่งเป็น หนังใหญ่แต่ว่าเขาเรียกว่าหนังใหญ่แต่ว่าตัวเล็ก เราจึงเรียกหนังชุดนั้นว่าเป็นหนังกลางนะครับ แล้วก็หนังใหญ่ชุดนั้นนะก็ เป็นตัวอย่างให้หลวงพ่อนั้นได้มีความริเริ่มคิดริเริ่มที่จะทำหนังให้มันตัวใหญ่กว่านั้นอีก
หนังใหญ่นั้นสร้างขึ้นจากหนังวัวและหนังควาย มีขนาดหนังใหญ่กว่าหนังตะลุงมาก ประมาณ1 เมตรถึง1 เมตรครึ่ง การทำหนังใหญ่เริ่มจากการใช้หนังดิบแช่น้ำปูนขาวกับเกลือเพื่อให้นิ่ม เมื่อหมักดีแล้วนำมาขึงด้วยสะดึงตากแดด ก่อนที่หนังจะแห้งต้องขูดด้วยเหล็กให้หนังบางและสะอาด ช่างโบราณท่านใช้ใบลำโพงดำหรือกาบมะพร้าวเผาไฟดำผสมกับน้ำข้าวทาหนังจนทั่ว บางครั้งก็มีเว้นขาวแต่ขูดจนบางใสเพื่อให้เกิดสีขาวตามธรรมชาติแล้วจึงสลัก